สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมา ชมไม้มงคลกันนะคะ ตาดีได้ตาร้ายเสียนะคะ วันนี้พาให้เพื่อนๆมาชมกันนะคะ อันนี้ก็เป็น ต้นไม้แหย่แย้หรือว่าไม้เทวบุตรนะคะ ไม้เรียกโชค เรียกวาสนาบุญบารมีนะคะ ใครปลูกไว้ เป็นที่อัศจรรย์ใจนะคะ ที่จะมีสิ่งดีๆเข้ามาหา ในชีวิตเรานะคะ อันนี้ปลูกใส่กระถาง 24 นิ้วอยู่นะคะ ยังไม่ได้ลงดินนะคะ ต้นสูงมากๆ วันนี้ก็ เป็นวันที่ 30 เมษายนแล้วนะคะ ลำเขาขึ้นลำใหญ่มากเลยนะคะ โอ้ย นี่ค่ะ ขึ้นมาเป็นลำเป็นหน่อแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ลำเป็นหน่อแบบนี้นะคะ หน้านี้เขาจะแตกหน่อรอรับน้ำฝนในเดือนพฤษภานะคะ สำหรับไม้แหย่แย้หรือว่าไม้เทวบุตรนะคะ ไม้วาจาสิทธิ์ เรียกโชค เรียกวาสนาบุญบารมีนะคะ เป็นณจังงังอย่างดี ใครมีไว้บูชานะคะ ไม่ว่าจะ ไปติดต่อ งานการใดๆก็แล้วแต่นะคะ จะสำเร็จสมผล สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการนะคะ เป็นไม้มงคลไม้วาจาสิทธิ์ ใครเห็นใครรักนะคะ พูดจาอะไรก็เป็นที่เชื่อถือนะคะ ของผู้คนทั่วไปแล้วก็ เป็นทั้งเจ้านายรักนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นอยู่ในกระถาง 8 นิ้วนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็คือไม้แหย่แย้หรือว่าไม้เทวบุตรนะคะ ใครสนใจก็ทักทายมาได้นะคะ ที่บ้านไร่วังพยอมหรือว่าที่เพจบ้านไร่วังพยอมก็ได้นะคะ แอดไลน์เข้ามาคุยสอบถามกันก็ได้นะคะ สำหรับผู้ที่สนใจนะคะ แต่ต้นนี้ไปเอามาจากที่บ้านที่อ่างทองนะคะ ใส่รถมาสแลนคลุมไม่มิดนะคะ ก็จะมีใบช้ำบ้างเล็กน้อยนะคะ แต่ก็รับรองนะคะสวยทุกต้นนะคะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาดูกับสิ่งที่เป็น มหามงคลนะคะ ตาดีได้ตาร้ายเสียนะคะ เป็นไม้ที่เรียกโชค บุญวาสนาบารมีนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้บ้านไร่ของพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ